ไข่มังกรแคคตัสหลังจากปักชำแล้วรากเดินดีจะมีวิธีการดูแลอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นกเคยทำคลิปร่อรากไข่มังกรไว้นะคะ อันนี้กระถางพวกนี้คือปักชำไว้สองเดือนแล้วค่ะ จากหน่อเด็ดสดปักชำจนมีรากนะคะ ขนาดนี้เราก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เหมือนกับแคคตัสต้นปกติค่ะ ลักษณะเด่นของไข่มังกรแคคตัสก็คือว่าเขาจะมีลักษณะอ้วนๆกลมๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ เหมือนกับไข่มังกรนั่นเองนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าไข่ไดโนเสาร์ก็ได้นะคะ เมื่อมีอายุมากเขาก็จะมีหนามอยู่ตรงตุ่มหนามส่วนบนยอดนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ถ้าเราอยากให้ต้นไข่มังกรแคคตัสของเราสวยแล้วก็เติบโตสมวัยของเขานะคะ ก็ต้องให้ได้รับแสงแดดยาวๆ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ภายใต้การกรองแสงนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าแดดจัดไปผิวของเขาเนี่ยจะกร้านค่ะ แต่ถ้ากรองแสงไว้ผิวก็จะสวยนะคะ แดดยาวๆไข่มังกรเขาก็จะเติบโตได้สมวัยสมอายุของเขาค่ะ แล้วก็มีโรคและแมลงรบกวนน้อยลงนั่นเองค่ะ แดดเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกๆของการเลี้ยงแคคตัสให้สวยแล้วก็โตนะคะ ส่วนตัวนกก็จะวางไข่มังกรไว้กับแคคตัสสายพันธุ์ที่มีผิวเกลี้ยงๆอย่างเช่น แอสโตยิมโน อันนี้คือวางไว้ในโซนเดียวกันได้เลยค่ะ สำหรับพวกไม้ผิวเกลี้ยงอย่างนี้นะคะ ก็ใช้สแลน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ สายพันธุ์อื่นๆ อย่างเช่น ยิมโนคลิส ยิมโนด่าง แอสโต ยิมโน แอล บี นะคะ ก็ถูกวางไว้ในโซนเดียวกันค่ะ หางลิงที่เห็นอยู่แวบๆ อันนั้นเป็นไม้ชำหน่อค่ะ ก็ชำหน่อไว้ยังไม่ให้โดนแดดที่จัดเกินไปนะคะ ก็จัดไว้ในโซนเดียวกันก่อน ไข่มังกรเป็นแคคตัสที่เติบโตได้อย่างช้าๆ ถ้าเทียบกับแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆ แคคตัสจัดเป็นพืชที่กินปุ๋ยไม่เก่งอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องให้บ้างนะคะ ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ เม็ดสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ เป็นปุ๋ยที่หาง่ายนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์ทีละน้อยทีละน้อยเหมาะกับแคคตัสค่ะ หรือเพื่อนท่านใดจะให้ปุ๋ยน้ำเสริมก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีแค่ออสโมโคสอย่างเดียวก็ง่ายนะคะ เพราะหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะ ใส่ทุกๆ สามถึงสี่ เดือนครั้งก็ได้นะคะ ก็คือรอบของการให้ปุ๋ยเนี่ย ปีหนึ่งก็จะให้ปุ๋ยสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ในส่วนของดินที่ใช้ปลูกไข่มังกรนะคะ ส่วนตัวนกเองเนี่ยคิดว่าควรจะเป็นดินที่โปร่งกว่าแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆเล็กน้อย อย่างนกก็จะเติมหินภูเขาไฟเข้าไปค่ะ ช่วงที่รากพึ่งงอกมาใหม่ๆได้ สองถึงสาม เดือนเนี่ย เราก็ให้ดินโปร่งไว้ก่อนนะคะ เมื่อถึงรอบการเปลี่ยนดินครบ หนึ่ง ปีเนี่ย จะเพิ่ม เอ่อ จะลดความโปร่งลงเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ส่วนการรดน้ำก็รดเมื่อดินแห้งค่ะ หรือว่าถ้าอยากไม่ได้เลยก็ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งหนึ่งค่ะ สามต้นนี้เดี๋ยววันนี้เรามารดกันเลยค่ะ เพราะว่าได้รอบการรดน้ำพอดี นกจะใช้วิธีการใช้ขวดรดไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังเป็นไม้ที่รากเพิ่งงอกได้แค่สองเดือนเองค่ะ การรดก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่รดเยอะนะคะ จากนี้สัก สี่ถึงห้า เดือนเมื่อรากเขาเริ่มมีเยอะขึ้น เราค่อยขยับปริมาณน้ำก็ได้นะคะ นอกจากไข่มังกรแคคตัสจะมีรูปร่างที่แปลกตานะคะ ลักษณะเด่นของเขา ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดอกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะคะ สีขาวอมชมพูเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่ด้วยนะคะ แต่ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกว่าที่จะได้เห็นดอกนะคะ ต้องรอให้ไม้ของเราเนี่ยมีอายุมากสักหน่อยค่ะ การขยายพันธุ์ที่นิยม ปัจจุบันนิยมขยายพันธุ์โดยการกราฟ กราฟยังไง กราฟจากหน่อของเขาค่ะ คือนำไข่เหมือนต้นอย่างนี้นะคะ คือเราเด็ดออกมาจากต้นแม่แล้ว ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็มากราฟบนตอนะคะ ตอของนกก็จะใช้เป็นตอเสมาค่ะ ตอเสมากับไข่มังกรนะคะ สายพันธุ์เขาเนี่ยจะใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่กราฟนะคะ หัว หัวไม้เนี่ยจะโตเร็วมากๆ แล้วก็หน่อมาเร็วด้วยค่ะ สำหรับต้นนี้หน่อนี้นะคะ นกกราฟได้สองเดือน ให้หน่อที่โตขนาดนี้แล้วค่ะ ขนาดของหน่อเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามเซนครึ่งนะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางชิ้นหน่อก็เพิ่งเริ่มมาค่ะ กราฟพร้อมกัน แต่บางชิ้นบางต้นหน่อเพิ่งโผล่ออกมานะคะ อีกวิธีหนึ่งที่สามารถขยายพันธุ์ได้ก็คือขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด แต่ว่าเมล็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก เราก็เลยนิยมขยายพันธุ์โดยการกราฟค่ะ เมื่อเราได้หน่อที่โตพอสมควรก็สามารถเด็ดมาชำแล้วได้ต้นใหม่เป็นไม้ราก เพื่อนๆท่านใดที่มีไข่มังกรแคคตัสเลี้ยงไว้ที่บ้านอย่าลืมคอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือถ้าใครมีเทคนิคดีๆในการเลี้ยงไข่มังกรก็สามารถเม้นแชร์ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ